แอสปายงามวงศ์วานค่ะ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ใกล้สถานที่สำคัญนะคะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนะคะสถานศึกษา อาทิเช่นนะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรค่ะ โรงเรียนราชวินิตบางเขน บริเวณนี้นะคะสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาชั้นวางค่ะโต๊ะกลาง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะนะคะคุณผู้ชมมาชมโครงการคอนโดมิเนียมในย่านงามวงศ์วานค่ะสำหรับโครงการแอสปายงามวงศ์วานค่ะ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งนะคะต้องบอกว่าสำหรับโครงการนี้ทำเลดีมากๆเลยค่ะ ติดถนนใหญ่งามวงศ์วานค่ะ รวมถึงใกล้สถานที่สำคัญนะคะ มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนะคะสถานศึกษา อาทิเช่นนะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรค่ะ โรงเรียนราชวินิตบางเขน รวมถึงค่ะห้างสรรพสินค้าอย่างเดอะมอลล์งามวงศ์วานค่ะ พันทิพย์นะคะโฮมโปรค่ะ และนอกจากนี้แล้วค่ะยังใกล้เคียงค่ะ กับการเดินทางที่สะดวกแล้วก็สบายด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนศรีรัชค่ะ แล้วก็ดอนเมืองโทเวนั่นเองค่ะ และสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ภายในโครงการฟิตเนสสระว่ายน้ำค่ะสวนสาธารณะรวมถึงค่ะในเรื่องของระบบของความปลอดภัย 24 ชั่วโมง และนะคะยังมาพร้อมค่ะกับร้านสะดวกซื้อร้านสะดวกซักค่ะที่รอบโครงการที่สำคัญค่ะสำหรับบริเวณลานจอดรถที่นี่นะคะต้องบอกว่าเยอะมากๆ ตอบโจทย์สำหรับลูกบ้านที่มีรถเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในห้องกันนะคะ และตอนนี้ค่ะนัทก็อยู่บริเวณหน้าห้อง 222/856 ค่ะ บริเวณชั้น 6 อาคาร S นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในห้องกันค่ะ และตอนนี้ค่ะนัทก็อยู่ภายในห้องแล้วนะคะสำหรับค่ะพื้นที่ขนาด 28.21 ตารางเมตรค่ะสำหรับรูปแบบภายในห้องนะคะ จะมี 1 ห้องนอนค่ะสำหรับนะคะท่านไหนค่ะที่กำลังมองหาค่ะคอนโดมิเนียมที่มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ห้องนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ เดินเข้ามาภายในห้องแล้วนะคะ จะเจอพื้นที่ค่ะกับ living room นั่นเอง บริเวณนี้นะคะสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาชั้นวางค่ะโต๊ะกลาง รวมถึงโต๊ะทานอาหารได้ถึง 2 ที่นั่งเลยนะคะ และสำหรับค่ะภายในห้องนอนค่ะจะนะคะกั้นค่ะระหว่างประตูกระจกด้านนี้นะคะ ซึ่งจะแบ่งค่ะในโซนของห้องนอนแล้วก็ห้อง living room มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ รวมถึงนะคะภายในห้องนอนค่ะมาพร้อมกับเตียง แล้วก็ตู้เสื้อผ้าให้ด้วยค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ นอกจากประตูกระจกแล้วนะคะ ทางหน้าต่างค่ะก็ยังเป็นนะคะกระจกที่จะทำให้ดูโล่งแล้วก็โปร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดินลึกเข้ามานะคะภายในห้องครัวค่ะสำหรับห้องครัวนะคะมาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัว บริเวณค่ะเคาน์เตอร์ครัว เรามาพร้อมกับนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดควันกระทะไฟฟ้าค่ะ รวมถึงซิงค์ล้างจานด้วยค่ะ และเชื่อมต่อนะคะไปยังห้องน้ำค่ะสำหรับห้องน้ำนะคะ มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันนั่นเองค่ะสำหรับห้องนี้นะคะมีบริเวณค่ะพื้นที่ระเบียง สามารถวางราวตากผ้ารวมถึงเป็นที่ซักล้างได้ด้วยนะคะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการแอสปาย งามวงศ์วาน โดยเริ่มต้นจากเดอะมอลล์งามวงศ์วานขับมุ่งหน้า ตรงไปยังถนนงามวงศ์วานประมาณ 650 เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับนะคะคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่อยากเป็นเจ้าของสำหรับโครงการแอสปายงามวงศ์วานสามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะคะหรือว่าร่วมพูดคุยค่ะผ่านถึง 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok ค่ะ และอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอย่างบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะที่รวบรวมทรัพย์พร้อมขายค่ะมากกว่า 3,000 รายการ ที่จะตอบโจทย์สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่อยากได้ทำเลที่ชอบมีงบประมาณในใจคลิกเข้าดูโครงการนั้นได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะนัดหมายชมสถานที่จริงได้แบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันนั่นเอง วันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ